ซีสวยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
จะมีแต่รักรักเธอ
พี่ได้ตรงหูหูอ่ะพี่ได้ตรงหูหู จะเลิกเจ้าชู้ โอเค
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับผม
อยากมาสัมภาษณ์กันดีกว่านะหลายคนน่าจะรอฟังอยู่นะคะ
ครับ
อยากสัมภาษณ์ถึงการทำงานในอัลบั้มนี้เป็นยังไงกันบ้างคะได้ร่วมงานกันสองคนพี่น้อง
ร่วมงานกันแต่ไม่เจอกันเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะมาเจอกันวันนี้ฮะ
อ่าฮะคือคือคือจริงๆแล้วคือไอ้โปรเจกต์เนี่ยครับ OST เนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นคนละอัลบั้มกันครับผมแต่ว่าคือเหมือนกับเออเอามารวมในแพ็กเกจเดียวกันมากกว่านะฮะก็คืออัลบั้มของพี่ตุ้ยคืออัลบั้มของพี่ตุ้ย
ค่ะ ค่ะ
ของผมก็อัลบั้มของผมใช่ครับ
ฮะ ฮะ
โอ้ย
นะฮะ
ทะเลาะกับไมค์นะมีปัญหากับไมค์เล็กน้อยนะคะทีนี้เรื่องของ
ครับ
เอ็ม วี นะมิวสิกวิดีโอนะตอนนี้กำลังมีคนเข้าไปดูเยอะมากนางเอก เอ็ม วี น่ารัก
โอ้โห ยอดวิว สองร้อยห้าสิบ
เยอะเยอะมาก
สองร้อยห้าสิบวัน
เยอะมาก
ตอนนี้ถ่ายทำกันเสร็จเกือบหมดหรือยังคะเรื่องของ
เยอะมาก
เอ็ม วี
อ๋อก็เรียบร้อยหมดแล้วครับเราถ่ายวันเดียวกันด้วยนะ
อ่าใช่ครับมีมีอยู่เพลงหนึ่ง
ใช้สถานที่เดียวกันด้วยไม่ต้องเปลืองงบ
ใช่ครับ อย่าไปบอกว่าสิ
สงสัยมา
ดีนะไม่ใช่นางเอกคนเดียวกัน
เออ
แม่นะฮะ
โอ้ยอย่างนั้นก็ไม่ลงทุนเกิน
นะฮะก็ก็จริงๆก็ก็ถ่ายทำเสร็จก่อนแล้วแล้วก็ค่อยๆคลอดทำออกมาทีละเพลงนะฮะไปอัดกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วสุดท้ายก็ได้เลิกเวลาถึง
ใช่ครับ
ถึงคราวนี้ที่จะต้องออกเสียที
ต้องคลอดสักที
คลอดมาครับ OST Original Sound ตุ้ยและตีชื่อนั้นเหมือนกันนะฮะตัวทีเหมือนกันก็เลยเป็นเรื่องงามยามดีที่ได้ทำงานร่วมกันสักทีหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ โอ้ผมนี่ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะเพราะพี่ตุ้ยนี่ก็เป็นรุ่นพี่ผม แล้วก็
โอ้
รักมาก
เป็นไอดอลคนหนึ่งของผมเลยนะ
ฮะ
ครับผมเพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้า เอ เอฟ เนี่ย ผมก็รู้จักจากพี่ตุ้ยมาก่อน
ฮะ
นะจำละครเรื่องแรกพี่ได้เลย
เรื่องอะไรฮะ
ยืนงงที่ดงตีน ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่พี่
กล้าพูดด้วย
ผู้กองเจ้าเสน่ห์
อ๋อผู้กองยอดรัก
ผู้กองยอดรักผมดู
เออ
ผมดูอันนี้ไม่โกหก
มันเปิดมันเปิดช่องอะไรของมันนะ
อันนี้ไม่โกหก
นะฮะ
กับไดกับไดไง
เรื่องล่าสุดตรงนี้ผมก็ดูของคุณอยู่
อะไรครับพี่ครับ
เสียวชิปที่ลิฟต์แก้ว
ว้าย
ตรงนี้เลยลิฟต์นี่มันมีลิฟต์แก้ว
อย่าไปบอกเขาสิพี่
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
นะฮะนะฮะก็ได้ร่วมมาทำงานครั้งแรกก็ดีใจฮะเพราะว่า จริงๆก็เจอกับน้องตีเนี่ยตามมินิคอนทั่วไปมาหลายครั้งแล้วนะฮะหรือไม่ก็คอนใหญ่ๆนะฮะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ที่ได้ร่วมงานกัน
ครับผม นะครับ
ส่วนตัวแล้วมีเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะในอัลบั้มของตุ้ยก่อน
ผม ผมชอบเพลงขอร้องของตีเขามากเลย
โอ้ย
อ่ะ
ขอบคุณมากพี่
ขอร้องเธอแล้วถ้าเกิดให้ร้องแบบตีคือต้องอย่างเงี้ยขอร้องเธอสักอย่างได้ไหม อย่างเงี้ยฮะผมชอบตรงเนี้ยฮะ
โอ้โหมีมี มีตอนหลังเนี่ย
ไง อย่างเงี้ยฮะ
เอา เอาของพี่ตุ้ยไหม
อาจจะหน่อยนะ
อันนี้
อะไร
ให้ใครมารักหน่อย
ไหน
ร้องร้องยังไงนะ ใครใครที่ขอขอใครสักคนเธอฟั สังเกตดีๆเส้นเลือดตรงคอจะขึ้นเยอะมาก
เออ นะฮะนะฮะครับครับผมก็เนี่ยฮะก็ก็จริงๆจริงๆเพลงเพลงของตีเพลงใหม่เนี่ยก็เราได้ไปทัวร์คลื่นวิทยุกันอยู่
ครับผม ใช่ครับพี่ตุ้ย
นะฮะเพลงจะเริ่มเจ้าชู้
ครับผม
เจ้าชู้แล้วเราเนี่ยนิสัยไม่ดีนะเนี่ย
เพลงเนี้ยก่อนอื่นเลยก่อนที่ผมจะเริ่มคิดเพลงนี้ขึ้นมาผมนึกถึงพี่ตุ้ยคนแรก
พี่เป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยลอกแรกอะไรเท่าไหร่หรอกนี่
โอ้โห อย่างเงี้ยเขาเรียกล็อกแรก
ที่ ที่ใส่แว่นดำเนี่ยจะได้มองผู้หญิงได้ทั่ว
<laughs> ดีนะไม่มองผู้ชาย
ๆฮะเฮ้ยจริงๆไหมเดี๋ยวก่อนนะจริงๆอ่ะ
ฮะ
เอ็ม ซี ลงไปรอข้างล่างก็ได้นะ
อ๋อแล้วขอโทษใช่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 
เออ ดูดู
คนละจังหวะอ่ะ
ใช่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 ยืนยืนดีกว่าพี่
อ่ะมือมือมือ
นี่ตรงกลางตรงกลางดีกว่า
มือ ตรงงานตรงกลางนั่งนั่งครับนั่งครับนั่งนั่ง
ตรงกลางเหรอคะจะดีเหรอคะ
พวกเราสัมภาษณ์ เอ็มซีบ้างไหม
เออเดี๋ยวผมผมยืนยืนเออ
โอเคครับผม
สำหรับอัลบั้มนี้รู้สึกไงฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
รู้สึกว่าจะเป็นงาน Meet and Greet นะคะกลายเป็นนั่งยางโชว์ไปซะตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ ฮะ
อ่ะจะดีเหรอนั่งตรงนี้
ไม่เป็นไรนะฮะได้ฮะกันเอง
ใช่ครับ
เอาล่ะ
กันเอง
คือเสียสละ
อยากจะฝากผลงานอะไรไว้กับแฟนคลับบ้างไหมคะ
ครับผมก็
ขุนศึกขุนศึก
ของเอ่อของของตีนี่เขาถือว่าเป็นอัลบั้ม แรกป่ะที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวแรกป่ะ
เอ่อถือถือเป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับ
นี่นะฮะนอกนอกเหนือจากก่อนหน้านี้เขาเขาออกกับมิวสิกมาก่อนแล้ว
ใช่ครับเอ่อ
นะครับ
Monkey Rock นะครับผม
มังกี้ร็อกแต่พอรอบนี้ตีได้ออกเดี่ยวเลยนะฮะซึ่งของผมเนี่ยก็ถือเป็นครั้ง
อ่า